อัปเดตข่าว Toyota นะครับ เขาจัดโปรเดือนมิถุนายนนะครับ ใครที่สนใจยาริสนะครับ เอทีฟ นะครับ ตอนนี้มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไปดูข้อมูลกันครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆมีคนไหน เล็งนะครับ Toyota บ้างนะครับ เป็นยาริส เอทีฟ นะครับ ผมไปดูโปรเดือนเดือนหกนะครับ รู้สึกว่าจะมีเป็นยาริส เอทีฟ นะครับ ที่มีโปรนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สุดยอดนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือนะครับ ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันสามร้อยสามสิบหก บาทต่อเดือนนะครับ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง เฮ้ย แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวแคร์ของเขาเนี่ย เออ ขับดี อ่านไม่ออกแหละ ตัวเล็กเกินนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนาถึงสามสิบมิถุนาเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เราต้องมาอ่านข้อมูลกันครับ ไอตัวเล็กๆเนี่ยอันตรายนะครับ ต้องอ่านให้หมด ทางเลือกที่หนึ่งนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง Toyota Care ไอ้ยะ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เว้ย ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้ เล้าใจนะครับ แล้วก็ทางเลือกที่สอง ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันสามร้อยสามสิบหก บาทต่อเดือน พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง Toyota Care เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆเลือกอันไหน ผมเลือก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รับข้อเสนอพิเศษขยายนะครับ ระยะเวลาคุ้มครองมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ขยายระยะรับประกันสูงสุด เอ้ยผมซูมก่อน ห้า ปีหรือ แสนห้า กิโลเมตรนะครับ เมื่อเข้าเช็คระยะตามกำหนดนะครับ โอ้ยอันนี้ดีนะ ถ้าเราขายมือสองมันก็ยังอยู่ในวารันตีนะครับ มันก็ยังขายราคาที่สูงได้ ราคาไม่ตกเยอะนะครับ ถึง สามสิบ มิถุนาอัตราดอกเบี้ยคำนวณที่ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆ จำไว้ว่าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาน สี่สิบแปด เดือนนะครับ สำหรับผู้ซื้อนะครับที่ผ่านการอนุมัติ ธนาคารก็มีธนชาติ ไทยพาณิชย์ Leasing กสิกรไทยนะครับ แล้วก็ Leasing ไอ ซี บี ซี จำกัดธนาคารเกียรตินาคินภัทร Toyota Leasing นะครับ แล้วก็ Tisco อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อัตราดอกเบี้ยคำนวณจากรุ่นสปอร์ตอยู่ที่รุ่นสปอร์ตจะเป็นรุ่นล่างสุดนะครับ สปอร์ต สมาร์ท พรีเมียม แล้วก็พรีเมียมลักชัวรี่เนาะ อยู่ที่ ห้าสี่เก้า นะครับ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้า อันนี้เริ่มต้นนะ ถ้าเป็นตัวที่รุ่นที่ท็อปขึ้นมาก็เพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามจุดศูนย์ห้า นาน เก้าสิบหก เดือน อ้างอิง ดอกเบี้ย Toyota Leasing นะครับ อ่า เพื่อนๆลองไปถาม อ่า น้องเซลล์อีกทีว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือมันได้ตรงไหนของ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เว้ย ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยยังเป็นดอกจันสองอยู่เลยนะครับ อันนี้ดอกจันหนึ่ง อ๋อ โอเคครับ ดอกจันสองคืออันนี้ อ่า โอเค โอเค ผมเข้าใจละ ดอกจันสองคืออันนี้ครับ ในกรณีที่เราจะเอาผ่อนเดือนละ ห้าพันสามร้อย นะครับ เดือนละ ห้าพันสามร้อย โอเค แต่ถ้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็อีกเรื่องนึงนะครับ นี่ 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 ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาจะให้เราดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เว้ย ดูตามนี้ครับ ดอกจันหนึ่งก็คือตรงนี้ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่สิบแปด เดือนนะ ถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัตราที่สองนะครับ ถ้าเรท ห้าพันสามร้อยสามสิบหก บาทต่อเดือนเนี่ย ก็อยู่นี่ครับ เป็นเรทตรงนี้นะครับ เป็นเรทดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ยคือ สามจุดศูนย์ห้า เก้าสิบหก เดือนนะครับ เก้าสิบหก เดือน สิบสอง หก เป็น เจ็ด สิบสอง สอง เจ็ด จุดสอง แปด โอ้ เก้า แปด เก้า ปี เออ นะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่ง ดอกจันสาม อ่ะ อยู่นี่ อยู่นี่ ดอกจันสามนะครับ อ่า ปีแรกนะครับ ทุนประกันภัยไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ารถ ขับดีนะครับ ลดให้ อ่ะ เขาเป็นขับดีลดให้นะครับ บริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่รวมพรบนะครับ อ่า เงื่อนไขก็ตามที่เขากำหนด เพื่อนๆอ่านอีกทีก็ได้นะครับ อ่านอีกทีก็ search ว่า toyota dot co dot th นะครับ แล้วก็เนี่ยด้านล่างมันจะมีโปรโมชั่นเดือนมิถุนายนนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปดู นอกจากไอตัว เอ ที ก็จะเป็นพวก ส่วนลดชุดแต่งครับ อันนี้ผมไม่เจาะแล้วกันนะครับ ผมจะดูอันนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบ เงื่อนไขตามที่กำหนดนะครับ เฉพาะผู้แทนจำหน่ายที่เข้าโครงการยกเว้น รถรับจ้างอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เพื่อนๆเข้าไปดูที่โชว์รูมได้เลยนะครับ ต่อรองได้อีกนะ ผมว่าเรื่องของแถมนะครับ ประมาณนี้ ถ้าอ่านย้ำอีกที ถ้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผ่อน สี่ ปีนะครับ ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โคตรคุ้มนะครับ ถ้าอยากผ่อนเดือนละ ห้าพัน เนี่ย ก็ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ เก้าสิบหก เก้าสิบหก เดือนนะครับ อ่ะ สุดยอด นี่ ส่วน TikTok เราแนะนำของ เซลติกขายรถ Toyota ครับ นี่น้องเขาทำดีนะ ตรงนี้ชุดแต่ง ชุดแต่ง โอ้โห Toyota Yaris Ativ นะครับ เป็นรถที่ขับเรื่อยๆนะทุกคน ผมดูใน TikTok อ่ะ มีแต่คนบอกว่าถ้าจะเอาแซง เอาเร่ง เอาอะไรพวกนี้ไม่ ไม่ work นะครับ อันนั้นไป Honda นะครับ แต่ว่าถ้าจะขับแบบชิลๆไปเรื่อยๆนะครับ ประหยัดน้ำมัน โอเค โอเค โอเคเลยนะครับ เอาไว้ขนของนะครับ การใช้งานจะประมาณนี้นะ ผู้หญิงเขาก็ชอบ ผู้ชายก็ขับได้นะ แล้วแต่งแบบนี้คือสวยมากนะครับ เพื่อนๆดูนะฮะ นี่เป็นตัว Smart ครับ ถ้าจะให้แนะนำก็เป็นตัว Smart ครับ ขายดี ขายดีมากนะครับ เพิ่มจากตัวสปอร์ตอีกไม่กี่หมื่นนะครับ อ่า แล้วก็มีพวก Hilux Champ อันนี้ก็น่าสนใจนะ โคตรสวยนะครับ เนี่ย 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 อันนี้เป็นชุดแต่งนะครับ อ่ายาริสผมไม่เห็นโปรว่ะทุกคนนะครับ ยาริสพรีเมียมลักชัวรี่อันนี้ยาริสเอทีฟครับ ไอ้ขออภัยยาริสคอร์นะครับก็ถ้างบถึงก็จัดได้เหมือนกันนะครับขับแบบชิวๆประหยัดน้ำมันนะครับโอเคฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็เดี๋ยวฝาก โฆษณานะครับวันนี้เลือกเป็นไทยวิวัฒน์นะครับประกันเปิดปิดคืออะไรก็คือ เขาจะมีอะแดปเตอร์ไว้ทุกคนเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดูเลยแล้วกัน YouTube เขาจะได้ไม่งง เขาจะมีอะแดปเตอร์เว้ย ให้ดาวน์โหลดแอปมาก่อนนะครับแล้วก็ สมัครตามนี้นะครับจากนั้นมันจะมีอะแดปเตอร์อยู่ท้ายๆ นี่ครับอะแดปเตอร์แล้วเสียบ นะครับเสียบเข้าไปจึ๊ก พอเราสตาร์ทเครื่องนะครับเสียบเนี่ยมันก็จะทำงาน run นะครับเวลาในแอปนะครับพอ run ปุ๊บเราขับรถมันก็จะนับถอยหลังนะครับเขาก็จะ ประกันเฉพาะตอนเราขับเออดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ย มาดูชั้นหนึ่งของเขาที่เขาเขียนไว้หน้าเว็บเขานะครับไม่แพงนะ อันนี้คือชั้นหนึ่งเลยไหม ทุน สามแสนนะถึงสามล้านนะครับเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย นะครับ จะได้ห้าสิบชั่วโมงนะครับ วันหนึ่งเนี่ยผมขับรถ ไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับไม่ถึงชั่วโมงเลยเออแล้วก็จอดนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับเพื่อนๆลองดูแล้วกันนะฮะข้อมูลในนี้ครับสามารถอ่านได้นะครับเดี๋ยวผมแปะหน้านี้ให้เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปนะครับดาวน์โหลดแอปแล้วก็เข้าไปลองซื้อประกันดูได้เลยนะครับเนี่ยเขาจะมีโปรหลายๆแบบนะครับ อ่าแล้วก็ลิงก์อื่นๆเอาไว้ไหนลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้แถวนี้นะครับนอกจากประกันรถยนต์ก็จะมีพวกสินเชื่อบัตรเครดิตครับสมัครออนไลน์ได้นะครับสินเชื่อบ้านนะครับ สินเชื่อรถยนต์นะครับซื้ออุปกรณ์กีฬานะครับแล้วก็อุปกรณ์ ไอ ที มือถือนะครับช้อปปิ้งห้างดังซื้อหนังสือออนไลน์เก็บคูปองส่งฟรีส่วนลด Shopee Lazada นะครับมีหมดถ้าอยาก support กันก็ เนี่ยครับทำธุรกรรมผ่านลิงก์ผมผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับโอเค จบครับสวัสดีบ๊ายบายครับ